ไม่ดันมาดีกว่า โอเค เย้ย เออโอ้เยอะมาก โอเค ตาย เยอะมากเลยพี่ชาย อะไรนักหนา ไม่ไม่ล่ะโหของแต่งนี้มันดีจริง สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านเดี๋ยวผม gongza วันนี้ในเกม Delta Force กันอีกแล้วครับกับในส่วนของปืนนะครับที่สำหรับผมแล้วเนี่ยปืนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่ค่อนข้างจะ meta ในระดับหนึ่งเลยซึ่งมีของแต่งใหม่มาที่ทำให้ปืนนี้โหด และเทพมากกว่าเดิมครับจะเป็นอะไรแต่งยังไงบ้างก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อใจ gongza ด้วยครับและก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่าสามปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด ที จี บี ดี สองศูนย์สองสี่ เพื่อรับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึงห้าสิบบาทก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและตอนนี้ครับ Delta Force นะครับเปิดให้เติมผ่านทาง Termcodegame แล้วครับสำหรับใครที่สนใจครับโดยแบบผ่านทางแพลตฟอร์ม Steam ครับเพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ก็สามารถเติมได้เลยครับและสำหรับใครที่เล่นผ่าน Garena นะครับก็มีให้เติมเหมือนกันสำหรับ Termcodegame ครับไม่ว่าจะเล่นเซิร์ฟไหนก็สามารถเติมได้หมดเลยครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับโดยในส่วนของ Mp7 นะครับก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่เราน่าจะเห็นในการแข่งขันที่ผ่านๆกันมาเนาะในส่วนของการจะไปแข่งในส่วนของ Delta Force International Warfare นะครับผมอันนี้พูดให้ฟังกันคร่าวๆเนาะก็นักกีฬาหลายคนก็จะใช้ปืนกระบอกนี้กันในส่วนของสายหมอนะซึ่งในส่วนของซีซั่นใหม่เนี่ยมีในส่วนของลำกล้องใหม่ล่าสุดครับในส่วนของ Mp7 Luna Chrome Barrel นะครับซึ่งเป็น ของที่จะมาปลดล็อกได้นะครับในส่วนของตัวคลังแสงก็คือ อ่าปลดล็อกตรงนี้เลยก็คือเล่นไม่ว่าจะเป็นโหมดอะไร เอ ดี หรือ King of the Hill หนึ่งแมตช์ก็คือปลดได้เลยนะครับก็ถือปลดง่ายเลยนะครับอ่ะพอปลดมาแล้วนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ย ของแต่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นของแต่งที่เราน่าจะได้เห็นในการแข่งขันอยู่แล้วก็แต่งประมาณนั้นซึ่งผมก็ใส่ในส่วนบิวนี้ขึ้นมาในส่วนของตัว เอ็ม เจ็ด เอ้ย พี เจ็ด นะครับ Luna Chrome ซึ่งปกติเนี่ยที่เขาใส่ใส่กันนะมันจะเป็นในส่วนตัวนี้นะก็จะเป็นในส่วนของอ่าตัวนี้นี่ตัวนี้ตัว อ่า Stinger Long Barrel นะครับ ที่เขาใส่ตัวนี้เพราะว่าถ้าเทียบกับตัวเนี้ยถ้าเทียบกับตัว ตัวเนี้ยมันจะลดระยะไปนิดนึงนะครับแล้วก็อะไรต่างๆลดหมดแต่ถ้าเทียบกับเนี้ยมันจะเยอะกว่าถ้าเอาแค่สองอันนี้นะฮะ แล้วก็ระยะระยะของปืนเนี่ยก็อยู่ที่ยี่สิบหกเมตรเพราะเราใส่ในส่วนที่เก็บเสียงด้วยนะครับเพราะส่วนใหญ่ปืน ตระกูล เอส เอ็ม จี อ่ะเราจะใส่ที่เก็บเสียงกันอยู่แล้วนะครับ อืมซึ่งถ้าเทียบกับตัวเนี้ย เราจะสังเกตเลยว่า stat ในส่วนของการบังคับหรือว่าความเร็วในการเล็งอ่ะเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ความแม่นยำเนี่ยหรือว่ายิงแบบ hip fire เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมานะฮะ ข้อเสียอีกหนึ่งอย่างของอันนี้นะครับข้อแตกต่างเนี่ยก็คือในส่วนของตัวใหม่เนี่ยไม่สามารถใส่ในส่วนของการลื่นได้ซ้ายกับขวาจะลดตรงนี้ออกไปแต่ถามว่ามันลดเยอะไหมไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแล้วก็มีหนึ่งสิ่งที่เป็นข้อเสียของอันนี้ก็คือค่ากระจายกระสุนขนาดกระโดดหรือว่าตอนที่คุณกำลังจะกระโดดยิงเนี่ยถ้าใส่ในส่วนของ ลำกล้องนี้แล้วเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีพอนะครับ ดูของแต่งกันมาดีกว่า ผมแต่งอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือ เอส เอ็ม จี Echo Suppressor นะครับ ก็เพิ่มระยะการยิงนะครับ แล้วก็ grip หน้าเป็นในส่วนของ Angel นะครับ Hand Stop นะครับ แล้วก็ในส่วนของ magazine จริงๆ หกสิบ ผมเคยลองเล่นมาแล้ว ผมว่ามันมันได้แหละ แต่มันยังไม่ค่อยพลิ้วเท่าไหร่ ผมว่าใส่ไป สี่สิบ ดีกว่านะครับ เพราะปืนมันก็รูดไวอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ในส่วนของ grip นี้ก็จะใส่เป็นส่วน Stable Rear Grip นะครับ แล้วก็พันท้ายจะใส่เป็นส่วนของ Shadow Buffer Tube Stock นะครับ เพื่อที่ตอนเล็งขึ้น scope เนี่ยจะได้เดินได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ scope อันนี้ก็สามารถปรับแต่งกันได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ซึ่งผมใส่เป็นในส่วนของ scope วี เอ็ม เอฟ นะครับ Frameless Sight เป็น scope ใหม่ล่าสุดก็ปลดล็อกเหมือนกันนะครับที่คลังแสงนะ ในส่วนการจูนนะครับ อันนี้ก็จะไปขวาหมดนะครับ อันนี้ก็ไปขวาหมด อันนี้ไปขวาหมด แล้วก็อันนี้ไปขวากับซ้ายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูในเกมกันดีกว่ามันจะเดือดขนาดไหนครับผมไปครับ let's go มาครับผมเข้าเกมมาแล้วฮะ ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งปืนที่หลายๆคนชอบเล่นกันนะครับ เพราะว่ามันมันรูดปืนรูดปืนจริงๆนะครับ ไวมาก อันนี้บอกเลย ข้างหน้าก็มีคน แป๊บนึงนะจะออกยังไงดี เอาควันไปก่อนหนึ่งลูก โอเคฮะ นี่ฮะเราบอกครับมันรูดมันรูดแบบปลืดเดียวหายเลยนะฮะ โอเค โอเค ได้อีกหนึ่ง reload ค่อยเคลียร์คนครับ ข้างบนนู้นก็มีคนนะ เราดันตรงนี้ก่อน นี่หมดหรือยัง โอเค แล้วน่าใครเขาเกิดมาแล้วนะ แต่ก็นะฮะ ระยะกลางๆเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะปืนมันก็เบาเนาะ โอเค เพราะ damage มันยี่สิบนะ แล้วยิ่งแบบยิงเกินระยะนี่คือแบบ ผมจะแม็กมึกแม็กครึ่งอะ <laughs> แม็กหนึ่งยังไม่ตายเลยนะ แต่ก็ไม่แปลกไม่แปลก เอส เอ็ม จี เนาะ เฮ้ยไป damage ไปครับ ก่อนนู้นยิงมา เอาควันไปก่อน วิ่งใส่ฮะ อืม อืม มีคนอยู่ตรงนี้ อืม บูทไปหนึ่งที อยู่ข้างในหรือเปล่าเพื่อน เห็นอยู่นะ โอเค ได้หนึ่ง ไป ถ้าอยู่ข้างบนปะถ้าอยู่ข้างบนข้างบน ขอเคลียร์ข้างบนก่อน ไม่งั้นชุบไม่ได้ โอเค บนเคลียร์ครับ ไปอีกหนึ่งครับ reload ฮะ เลยทันใจ ขึ้นมาทำไมล่ะเพื่อน เอาไปกันหมดแล้วเพื่อน อืม โอเค สวย เนี่ย บอกเลยว่าดีจริง ของแต่งนี้แบบดีเลยอะ ปืนดีจัดอะ ผมบอกเลย โอเค ไปครับ แล้วนี่อะไรเพื่อน อะไรเพื่อน อืม ยิงไปฮะ ชุบเพื่อนก่อน ลุกขึ้นมา โอเค มุมนี้คือมุมดี ชุบได้ ชุบฮะ ชุบไม่ได้ ไม่ชุบ <laughs> ไปครับ โอ้ยิงเพลินเลยเพื่อน ท่านแน่ เพลินเลยดิ โอเค เราอ้อมมาฝั่งนี้ดีกว่าครับ ไปครับ รวดเร็วทันใจ โอ๊ต อื้อหือ รวดเร็วทันใจไหมล่ะ โดนเลย โดนเลย มาติเมตมา โอเค ยิงไปก่อน ว่าผมควรโดดไปข้างล่างไหม ไม่ใส่เลยแล้วกัน เรามาฝั่งนี้แล้วกันฮะ โดดลงมา เย้ย ข้างหน้ามีคน รอก่อน อืมกดไปแม็กครึ่ง ขึ้นไปเคลียร์หมดก่อนฮะ มาแล้วเพื่อนสวัสดีครับ อืม reload โอ้ โอ้โหอย่างนี้ไม่ไหวฮะเยอะจัด เปลี่ยนฝั่งเล่นกันบ้างโอ้โหอะไรกันเนี่ย โอ้มาเพื่อนเราตายกันเยอะมาก โอ้โห แป๊บนึงนะเพื่อน เอาขึ้นบนดีกว่า คนขึ้นมาด้วยนะ โอเค ปื๊ดปื๊ดไปมีคนโอ๊ยมีคนดึงกลับไปแล้วแต่ยังมีอีกตัวมา เยอะจัดจัด แต่หมอชุบครับผมนะเพื่อน นี่ก็เยอะเหลือเกินเพื่อนหนีไปแล้ว นัดเดียวจะตาย ระยะระยะนี้อือ ยิงกดไปก่อนโดนเราไม่รู้ กระสุนจะหมดแล้วผมว่าผมไปฝั่งนี้ดีกว่า อ้อมลงนี่เลยครับ อืม อ้อมลงมา ไปครับแล้วขึ้นมาจัดการมันกระสุนก็จะหมดแล้วเพื่อน อืม ลุกขึ้นมาเพื่อน โอเค reload โอ้ย ฝ่ายยิงมา โอ้โหเห็นละผมเห็นมุมมาละ มุมดีจัดมุมดีจัด ลุกมาเพื่อนอย่าเพิ่งยอมแพ้ <laughs> อย่าเพิ่งยอมแพ้โอเค บูทไป reload ไปครับ ฝั่งนี้ด้วยไป โอเคเพื่อนเรายึดได้แล้ว มีระเบิดด้วยข้างล่างมีคน ทำอะไรเพื่อนชุบกันทำไม ไปต่อ อืม โอ้เยอะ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  เลือดยังไม่เต็มฮะเมื่อกี้โดดมาสู้โอ้โหเยอะเกิน ไปกันต่อฮะแบบดูเดือด มันขึ้นมาข้างหลังปะ มันจะขึ้นมา โอ้เพื่อเรา เพื่อเราไปหมดแล้วเรายิงหมดแล้วมันเยอะเกินโอ้ยบอกโหมันมาสามตัวสี่ตัวแล้วเมื่อกี้ ไปกันต่อฮะ เราจะดันก็ไม่เข้าแล้วทุกคนไปฮะฮิวฮิวฮิวไป ระยะนี้ ลำบากอยู่ โอเค เพื่อนเราล้มกัน เพื่อน <laughs> เราล้มกันเต็มเลย โอเคลุกมาเพื่อน ลุกขึ้นมา โอเค โยนยาไว้ บูทอืม
Strategic beacon ready to deploy.
มีคอนมาแล้วด้วย เออ
Artillery barrage ready.
โอ้มันอยู่ขวาเลยนี่หว่า ตรงนี้เลยเพื่อน อืม เมดเลยแล้วกัน โอเค reload เออ มองคนไว้มองคนไว้ reload ไปใหม่ไป ไม่ต้องไม่ต้องเพื่อน อืมได้อยู่ อุ้ยเยอะมากพี่ชาย reload เกไป เออลูดปืนลูดปืนลูดปืน ยิงโดน <laughs> ยิงโดนแต่โล่เนี่ยเออ บูทครับ อืม แกก่อน โอเค โอ้ โอ้โหเยอะมาก คือฝั่งนี้มันก็ปล่อยเห็บมา โอ้โหแล้วมี มันมายืนดักอย่างนี้เลยฮะ โอเคกดไปก่อน reload ไปใหม่ไป บูทไปครับ อยู่ไหนวะมีระเบิดด้วยโอ้โหสุดยอด เพื่อนชุบเข้ามา อ่าโอเค แล้วผมโดดมาข้างล่างครับทุกคน โอเคครับเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนจุดดันบ้างดีกว่าผมว่านะ ไปดันจุดที่เขา ไม่ดันมาดีกว่า โอเค เย้ย เออโอ้เยอะมาก อืม reload กัน โดนกันเยอะอยู่ โอเค ตาย เยอะมากเลยพี่ชาย อะไรนักหนา ไม่ไม่ล่ะโอ้โหของแต่งนี้มันดีจริง รูดปืนรูดปาดรูดปาดรูดปูด โอ้โห โอ้โหอะไรเยอะเกิน <laughs> คือมาแบบทุกจุดจริงๆตรงนี้ โอเคเราจะไปไหนดี โอ้โหมุมนี้ เข้ามาก่อนหนึ่งลูก มองไม่เห็นมองไม่เห็น ลุกขึ้นมาเพื่อน ไปต่อ ชอบชื่อคนไทยจริงๆฮะ ไปต่อ โอเค ดันต่อไป โอเค โอ้โหเยอะจัด เหมือนจะโดนสองตัวแล้วเพื่อนเราไปต่อ ชุบชุบจริงๆชุบได้ไหมต้องปาควันฮะแต่ดูท่าทางน่าจะไม่ได้ หรือได้ครับเพื่อนมา สวยอยู่ เออ reload ไป บูทครับ โอ้โหเพื่อน โอ้โหอะไรวะเนี่ย ลุกขึ้นมาเพื่อน อืม โอเคเพื่อนเราอยู่บนนี้หมดเลย ตัวกำลังมาหรือเปล่า ตัวกำลังมาปล่อยไปเลยครับ โอเค เราก็ปล่อยเหมือนกัน ยิงไปครับนั่นแหละโยนยาให้เพื่อนรับไป ลุย อืม ข้างบนเยอะอยู่ โอเค เพื่อนใจเย็น ใจเย็น มาอีกปะล่ะยิงหมดอะ ข้างล่างมา อืมข้างล่างมา โอ้ยโอ้ย อืม เสียงวิ่งคือเยอะมากทุกคน โอ้นัดเดียว จัดการกันเพื่อน โอเคสวย reload เออ โอ้โหมาพอดีอีกตรงนี้ไปกันต่อฮะตอนนี้เราอยู่ข้างล่างนะครับ มันจะมีคนด้านขวาปะ ยังอยู่หรือปะมันน่าถ้ายังอยู่แปลว่าจุดเกิดมันยังอยู่นะ เป็นปลาละ โอ้โหระยะระยะนี้บอกเลยว่าแพ้ โอเค โอ้ มาก่อนหนึ่งลูก ลุกมาเพื่อน ลุกมาเพื่อน โอเค เฮ้ยเพื่อนเยอะเกินไป ตัวค้างไปฮะ สิบเอ็ดไปครับ reload ขวาได้อยู่ข้างบนนั้นก็มีอืมมองไม่เห็น แต่ฉันเห็นแกนะโอ้ยแต่ข้างหลังยิงมาอีก โอ้โหเยอะเกินตรงนี้ แล้วหมอชุบได้ครับทุกคนไอ้ข้างบนนั่นคือ คือกะว่าไม่มีใครเห็นแล้วดิ <laughs> คือกะว่าเนียนไม่มีใครเห็นแล้วเราจะได้ต่อครับ อันที่เห็นมาโอ้โหบอกเลยว่าเกมนี้เดือดดาล ช่วงต้นซีซั่นนะครับคนเล่นเยอะครับมันก็จะแบบเดือดๆอย่างเงี้ยแหละฮะ โอเคเพื่อนเราไล่เราเราไล่เลยไปต่อ ลุกมาเพื่อน ไป โอเคครับ ไปครับวิ่งครับ วิ่ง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  นี่ก็อืมโอ้โหเยอะจัด ตัวหนึ่งเพื่อน เพื่อนบอกจะชุบหรือเปล่าแล้วเรียบร้อยเพื่อนบอกน่านายชุบฉันฉันก็ชุบนาย เขาเรียกว่าโอ้ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง บูทให้อ่ะ โอเค ตายซะเพื่อน น่าจะมีเพียบเลยเพื่อนเรายิงการเด็ดมิสไซล์แล้ว เอาเลยเพื่อน เอาเลยเพื่อนลุยมัน โอ้ยแมงมุมอีกแล้วโอ้ยไม่ใช่มุมเห็บเออ สวย โอ้ยเยอะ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 ไม่ได้เจอตัวเดียวเมื่อกี้โดดมาเจอสองตัวซ้ายก็ยิงมาแต่เพื่อนระวังจุดเกิดข้างหลังครับ โอ้โห เดินมาปุ๊บโดนยิงเลยผมอะ โอเค ยึดก่อนโอ้ย โอเคไป น่าจะมีคนอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า มีไหมไม่มีแปลว่าอยู่ข้างล่างหมดเลย ตรงนี้คืออยู่ล่างหมดเลย ใช่ครับ โอ้มันโยนไปทุกอย่างโอ้ยโดนทุกอย่างให้เธอแล้วโอ้ย สายก็มา ขวาก็มี ยิงไปครับอืม เปิดเลยเพื่อน
Strategic beacon ready to deploy.
โอ้ ดูความไว้ก่อนหนึ่งที โอเค ยึดอยู่ฮะเรายึดอยู่ บูทไปครับ มีคนหรือเปล่าไม่รู้ ยิงไว้ก่อนครับเฮ้ย อืมอะไรเหรอเพื่อน กดไว้ก่อน เราจะได้เราจะได้นี่แล้ว มา ultimate เอ้ยมัน ultimate ultimate แล้วมันอ่า ดันเลยเพื่อน ดันใส่อืม
Guided missile ready.
ใส่เรามาแล้วเหมือนกัน บอกเลยว่าโคตรเดือดโคตรมัน หมอชุบครับไปกันต่อ โอเค บูทไปครับ reload คือจริงๆที่เราบอกไปว่าอย่าอย่ากระโดดยิงก็พอนะฮะเพราะว่า โอ้เพื่อนใจเย็น กระสุนมันจะดีดนะฮะโอเคลุกขึ้นมา โอ๊ต เรียบร้อย เราน่าจะลง missile ซี สองได้ตรงไหนวะตรงนี้ปะ ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ลงไว้ก่อน มีคนมาหนึ่งด้วยนะ มีคนอยู่หนึ่งนะเนี่ย มีคนอยู่หนึ่งนะ ข้างบนปะ โอ้โหเพื่อน ทำอะไรกันเพื่อน สุดหมดเออโดน อยู่
Smoke barrage ready.
ไป โอเค ไม่โดนใครเลยนี่ ฝั่งนู้นนี่มา สวยครับอืม โอ้โหอันนี้ก็เยอะเกิน แต่เพื่อนเรายังตรงนี้กันเต็มเลย อยู่กันเพียบ โอ้อ้าว ยิงข้างหน้ายิงข้างหลังข้างหน้าสไลด์มา <laughs> แล้วเพื่อนเราชุบครับ สวยมากครับ reload กันเออ เจรี่ลง อยู่ข้างในแน่นอนตรงนี้ เราเยอะกว่านะ ลุกขึ้นมาเพื่อน มันก็มีไฟเหมือนกัน ใส่ลงไหน โอ้สุดหมด อ้าอ้าวลงหนึ่ง โอ้โหกดค้างไปอย่างนี้กดค้างไปอ้ากระสุนหมด เอ๊ะ เออได้อยู่ โอ้ข้างบนนี่คือเยอะมากฟังจากเสียงแล้ว โอเค เย้เต็มหมดเลยโอ้โหเยอะมากไม่รู้ทำอะไรดี ไปกันต่อฮะตรงนี้ missile ลงอีกแล้ว เอออยู่ข้างล่างปะ หลบ missile ก่อน เออ โอเค หนึ่งเพียบเลยแล้วลูดปื๊ดลูดปื๊ด ลูดปื๊ดไปดิ ลูดปื๊ดไปดิลูดปื๊ดไปดิ
Strategic beacon ready to deploy.
ทำอะไรเพื่อน
Artillery barrage ready.
โอ้ไฟไหม้โอ้ย โอเค ออด โดนทุกจุด เพื่อเราไปอ้อมอีกฝั่งแล้วฮะ งั้นผมก็วางจุดเกิดเลยแล้วกันไม่รู้ทำอะไรแล้วตอนนี้ มาหน้าดันเราอยู่ โอ๊ตโอ้โหโดนทุกทาง โอเคครับลงปล่อยไปปล่อยไปในส่วนของ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สอง น่าจะเพื่อนน่าจะเกิดมา แต่ตอน missile ลูกนี้น่าจบครับทุกคน นะฮะก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับในส่วน วี เจ็ด นะโดยส่วนตัว เรียบร้อยนะเอาโดนผมด้วยเหรอ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งของแต่งที่ตึงจริง นะสำหรับผมค่อนข้างชอบนะครับผม ก็ใครที่แบบเป็นสายหมออะไรเงี้ยน่าจะแล้วเล่นแล้วเล่น วี เจ็ด อยู่แล้วอ่ะน่าจะชื่นชอบนะครับอ่ะโอเควันนี้มานี้แล้วกันนะครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เดือดมากเพราะช่วงนี้เดือดจริงช่วงต้นซีซั่นเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะเราจะเจอคนเยอะมากนะครับเพราะบอกเลยว่ามันจะจัดครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้ให้ทุกคน สวัสดีครับ